ด่านศุลกากรสะเดาเป็นด่านที่มี ปริมาณการค้าเนี่ยสูงมาก ในปีงบประมาณ 2556 เนี่ย มีปริมาณการนำเข้าส่งออกรวมกันเนี่ย 310,000 กว่าล้านบาท นะครับ ซึ่งเป็นปริมาณมูลค่าที่สูงมาก นั่นเป็นสัญญาณว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมีมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นที่ต่างๆในการที่จะรองรับการค้าชายแดน มันควรจะต้องมีการขยับขยายเพื่อรองรับให้ได้ นะครับเพราะนั้นก็เป็นความจำเป็น นะครับนอกจากนี้ก็เป็นนโยบายของจังหวัดด้วยและของกรมศุลกากรด้วย ในการที่จะส่งเสริม อำนวยความสะดวกการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว เพราะนั้นจำเป็นต้องขยายฮะ ด่านพรมแดนสะเดาเนี่ยก็มีโครงการในการที่จะขยาย พื้นที่ออกไปจะเป็นการขยายพื้นที่ด่านพรมแดนสะเดาฝั่งขาออก เนื้อที่ที่ขยายก็ประมาณ20ไร่ นะครับแล้วก็วงเงินงบประมาณก็อยู่ที่ประมาณ77ล้านบาท การขยายตัวนี้ก็มีผู้ประมูลได้แล้ว งบประมาณก็มีความพร้อมแล้วได้รับการอนุมัติจากกระทรวงการคลังเรียบร้อยในการที่จะให้มีการลงนามในสัญญาไม่เกินกลางเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็จะมีการลงนามสัญญากันระหว่างผู้ที่ประมูลการก่อสร้างได้กับ กรมศุลกากรนะครับถ้ามีการลงนามสัญญาเรียบร้อยหลังจากนั้นกระบวนการก่อสร้าง ก็จะเริ่มขึ้น ในระยะต่อไปเมื่อมีการสร้างเสร็จก็น่าจะทำให้ ผู้ ขนส่งผู้เดินทาง ได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นรวมทั้งนักท่องเที่ยวด้วย นะครับกรมศุลกากรก็จะพยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้มากที่สุดในช่วงระหว่างที่มีการก่อสร้าง ครับ
ตอบได้ไหมคะว่าเริ่มก่อสร้างประมาณเดือนไหน
ก็พร้อมเลยครับพอเซ็นสัญญาก็พร้อมเลยเพราะว่าเซ็นสัญญากลางเดือนมิถุนาเนี่ย
เดือนมิถุนาเซ็นสัญญามิถุนา ค่ะ
ถ้าเกิดว่าลงนามเรียบร้อยเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มได้เลยส่งมอบพื้นที่ได้เลยเพราะพื้นที่เนี่ยมันมีการถูกเวนคืนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้วเราจะใช้ระยะเวลาก่อสร้างกี่ปี
ครับ ก็โดยประมาณปีหนึ่ง
แล้วด่านที่ขยายใหม่ก็แค่ฝั่งขาออกอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับผมหลังจากนั้นก็จะ มา พิจารณาการขยายฝั่งขาเข้าในลำดับต่อไป
ในลำดับต่อไป
ครับผม
ทำไมถึงเริ่มจะขยายฝั่งขาออกก่อนนะคะ
เพราะฝั่งขาออกเนี่ยมันมีการเวนคืน ที่ดินได้แล้วงบประมาณก็ได้แล้วส่วนขาเข้าเนี่ยต้องมา ทำเรื่องงบประมาณอีกครั้งหนึ่ง เพราะงบประมาณฝั่งขาเข้ายังไม่ได้รับ ต้องมาพิจารณาในการขอ อีกครั้งหนึ่งครับผม
แล้วท่านคาดว่าหลังจากที่เราขยายแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
การเดินทางเข้าออกเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นมากไหมคะ ถ้า
จริงๆแนวโน้มของ การค้าขายปริมาณการค้านำเข้าส่งออก แนวโน้มของผู้เดินทาง และแนวโน้มของรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้น การสร้างการขยายที่ทำให้เกิดความสะดวก กับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าการค้าหรือการท่องเที่ยวเนี่ยย่อมทำให้ เกิดความสะดวกและจะมีปริมาณการค้าการเดินทางเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้ว
ท้ายฝากให้กับคนเดินทางเข้าออกค่ะถึงโครงการนี้
ก็สำหรับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เป็นความตั้งใจของทางกรมศุลกากรของจังหวัดสงขลา
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นโครงการของ การดำเนินการตามนโยบาย ของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะที่จะเพิ่ม ความสะดวก ในการที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าการลงทุนให้กับ ทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะฮะ ก็หวังว่าหลังจากที่สร้างเสร็จแล้วก็จะน่าจะเป็นการ สนับสนุนและอำนวยความสะดวกได้มากยิ่งขึ้นไปนะครับเราก็คงจะไม่หยุดการพัฒนาครับคงจะต้องทำไปเรื่อยๆตามนโยบายของจังหวัดนะครับของกรมศุลกากรนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจมันก้าวหน้าไปเรื่อยๆ รองรับ AEC ด้วยครับ